สวัสดีครับผมเพชรคนเดิมสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดปูศูนย์เจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมที่มาตามแนวทาง ลาวพัฒนา วันพุธที่ยี่สิบหกตุลาสองห้าหกห้าได้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี้เลขของปูกะ เข้าเก้าสามตรงๆเนาะพี่น้องแต่ให้บนลงล่างเนาะพี่น้องเนาะ เลขปูศูนย์เจ็ดกี่กลับไปกลับมาสี่เนาะพี่น้องบ่ขึ้นบนก็ลงล่างบ่ขึ้น บ่เข้าล่างก็ขึ้นบนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เพชรคนเดิมในเด้อพี่น้องเด้อให้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเนาะเอาเข้าไปรับเข้าไปส้มเข้าไปฟังแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับกรารนมัสการครับอาจารย์
อ่ะเจริญ
กราบนมัสการครับผม
เจริญพรจ้ะ
ตามลาวพัฒนาเองเนาะ
อืม บนเป็นล่างล่างเป็นบน
เออล่างเป็นบนบนเป็นล่างอยู่
ตามสไตล์
<laughs>
<laughs> ประจำ
ประจำเนาะครับ
แล้วประจำ
ประจำ วันที่ยี่สิบหกเนาะ
ครับผม
ยี่สิบหก ต่อป หกห้า อ่า
วันพุธ
แปดหนึ่ง เก้า
เอ้า
สามสองสี่ หาเลขวิ่งก่อน เลขวิ่ง อืมเลขวิ่งมาแล้ว เลขวิ่งมาแล้วเจ็ดแปด มันเป็นยังไงเลขวิ่งมันจะลงล่างอีกวะ มันก่อนมาสูตรบนยำใดก็ลงล่างทุกเธอ มายำใด
ล่างวิ่งเจ็ดกับแปดป่ะครับ
อ๋อมันสูตรเลขวิ่ง
โอ้ส่วนเล็กวิ่งซื้อแต่ยังพันได้วิ่ง
ก็ดู อืมยังบ่ได้ว่าจะเน้นตัวไหน จะมาตัวไหน เก้าสาม จะชวนตัวไหน
โอ้เกือบอาจารย์หรอก
อืม
ลาวพัฒนา
มันนี่ก็เรียนดูเดือดขนาดได้ <laughs> อืม
อืม
หยอกกันดีเถอะ หยอกกันดีว่ะ ชุดนี้มันก็จะลงล่างก่อนนะ สูตรมันคือจะลงล่าง อืม มันชนกัน ชนกัน เอาตัวไหนมาใส่เนาะ อืม ล่าง ชนกันหลายตัว
ครับ
สองสามสี่มาใส่รถ จับคู่
จะคู่ล่างมั้งครับอาจารย์
อืม ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หก สอง หกสาม หกสี่ เจ็ด สอง เจ็ดสาม เจ็ด สี่ วิ่งล่าง ห้า เน้นที่ห้า
วิ่งล่างหาตัวเดียว
อืม แต่หลักเลขวิ่งมันก็ตรงเจ็ด ลองเจ็ด ลองเจ็ด มันตรงกับเลขเลขจับคู่มันตรงกับเลขเจ็ด
ครับ ดินห้ารองเจ็ด
อืม อืม มันตรงกันนี่เลยบ่เนี่ย
ก็เน้นรักหากับรักเจ็ดหน่อยครับอาจารย์
อืม ตรงกันนี่เลยบ่เนี่ย เลขบนกับเลขล่าง อืมเลขบนกับเลขล่างตรงกัน บน บนเจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด สี่ แปดห้า แปด หก บนวิ่ง นี่เลขวิ่ง วิ่งเจ็ดกับแปด เน้นที่แปด
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
อืม
หกหางครับอาจารย์
อืมหกหาง
บนวิ่งเจ็ดกับแปดบ่ครับ
อืมเน้นที่แปด
บนวิ่ง
จะให้เน้นห้ามันก็ลงล่างแล้ว
เจ็ด เจ็ดกับแปด
อืม
หมู่บ้านวิดกันหน่อยหนึ่ง อาจารย์มาพอดี
เน้นที่แปดมาอาจารย์
อืม อาจจะเน้นเน้นสองคู่นี่นะ
โอ้
เน้นคู่นี้ แล้วคู่นี้ ตัวกัน
โอ้เจ็ดห้าแปดห้า
บน
อ่าตัวกัน
บนเจ็ด
ตัวกัน
แต่แสดงบ่เน้นเนาะ
อืม
บน
เจ็ดกับแปดบ่เน้น
อืม
เน้นจับคู่
บนเจ็ดสี่ เจ็ด
จะเดินต่อวะ
ครับ
<laughs> สูตรจะเดินต่อไหม
โอ้เจ็ดสี่ผมมาเขียนสี่เจ็ดผมมาเขียนสี่
<laughs>
สี่เจ็ดเขียนผิด
สูตรยังจะเดินต่อไหมถ้ารุ่นมืออื่น
เจ็ด
เอออื่นวันที่ยี่สิบหก
เจ็ด
<laughs> จะซับกันคือเก่าวะ
ครับ
ตามสไตล์
ส
<laughs> ล่างเป็นบนบนเป็น
ี่
อืม
ล่างคือเก่าวะ
ห้าเจ็ดหก
แต่ว่าในงวดนี้มันใกล้เคียงกันเนาะ
<laughs> อืมไก่มันตัวเดียวกันก็มีเจ็ดสี่มันตัว
ครับ
แปด
เดียวกันนะ
อืม
ตัวเดียวกันนะ มีราคาตรงกันนะ
แปด
ครับ
อืม
อันใดมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นล่ะ
อืม เลขชนมันก็ชนงวดนี้มันชน สี่ห้าหกเจ็ดนะ
อืม
เลขชนงวดนี้มืออื่นนี่นะ
ครับ
มันจะมาคู่บ่มันจะมาขั้นน้ำกลนกันไหมบุ เลขมันชนอยู่สี่ตัวสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ย
โอ้บนบนบนในหกคู่ตัวครับนี่
เออ
บนหกคู่ เน้นเจ็ดห้า แปดห้า
เลขมันชนกันอยู่สี่ตัวเนี่ย สี่ห้าหกเจ็ดมันจะมานำกันมันมันจะคันนำกลกันบ่ <laughs> มันจะมันจะอยู่ในคู่แล้วนะ <laughs> เลข สี่ห้ามันชนกันอยู่สี่ห้าหกเจ็ดทั้งล่างทั้งบนเนี่ย
ครับ
<laughs> ยังไงหารุ่นมืออื่น
ครับ
จะมาจะมาคันน้ำกลนกันให้มันจะ <laughs> จะเดินต่อมาชมที่จับคู่ไว้ล่ะ
บ่มาสิบ่เดินต่ออยู่บ่ครับ
<laughs> เออ
ก็งามอยู่เนาะเรียกงามอยู่
อืม อืม จะมาบ่จับคู่ไว้แล้วนะ <laughs> จะเดินต่อไหม
พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อแนวทางของปู่
นี่แค่นี้นะครับอาจารย์เนาะ
มีเท่านี้นะ
ศูนย์เจ็ดนาะครับท่านผู้ชม
ครับผมครับผม
ล่างวิ่งลูดห้ากับเจ็ดเน้นที่ห้านะครับเด้อ ก็มี จับคู่ล่างก็มีห้าสองห้าสามห้าสี่หกสองหกสามหกสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เน้นติดหานะพี่น้องห้าสองห้าสามห้าสี่เนาะครับเนาะ บนวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเน้นที่แปด จับคู่บนก็มี เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดสี่แปดห้าแปดหกเน้นเจ็ดห้า แปดห้าได้พี่น้องเด้อก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจคนเดิมนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม